<coughs> สวัสดีครับ เราจะเริ่มจับเวลาเมื่อเราเริ่มพูดนะครับ อันนี้เริ่มแล้วยัง อันนี้เริ่มแล้วไหม ถ้าเริ่มแล้ว ก็เอาเลย มา ไม่มีเรื่องเล่าหรอกแค่จะมาคุยทุกคนเพราะคิดถึงเฉยๆคิดถึงนะครับ ต้อง ปกติอะของเตจะเครื่องติดตอนหลังๆแล้วมันจะชอบอยากคุยตอนหลังแต่นี้เราต้อง ทำให้ ทุกคนต้อง พิมพ์คำถามยั่วให้เครื่องติดให้ได้เร็วๆเพราะเรามีเวลาแค่15 นาที อะยั่วมาครับทุกคนยั่วมา พี่เตทำยังไงให้อาจารย์อจออฟจุมหรืออาจารย์ครับอันนี้ต้องเคลียร์ให้พี่นิดนึงให้ออฟจุมพรูฟวิจัยยายซัง ยายซังงงสวดบทไหนคือยาย อะไรวะนี่งงอะพี่เตทำยังไงให้อจอคืออาจารย์พรูฟวิจัยยายซังงง สวดบทไหน พี่ก็งงครับ Is this a quick space do we have to run? No need. 15 minutes is not that quick. คิดถึงจังเลยครับคิดถึงเหมือนกันครับ Hi hello ขอเติมพี่เต้หน่อยครับนี่ไง เติมแบบ อันนี้เติมแบบ มิติเดียวไปก่อนมิติเสียงแต่ถ้าจะเป็นเติมแบบ 4D ต้อง รอนะครับต้องมาจริงๆนะ คิดถึงครับ คิดถึงคิดถึงตอนนี้เอามือ ประกบกันเป็นรูปหัวใจอยู่ ส่งให้ บอกให้รวย อยากเติมเต้มาสิครับ เต้ก็อยากเติมเหมือนกันครับ เฮ้ยเต้ต้องเนี่ยเต้ต้องทำเวลาเห็นว่าไม่ชอบเลยอะมันปกติเต้ต้องชิวๆแล้วก็ค่อยให้มีอารมณ์มาแล้วค่อยพูด อุ๊ อุ้ย พี่น้องเค้กบอกว่าขอบคุณพี่เตค่ะคือขอบคุณอ๋อ เมื่อวานไปดู Serious Bacon มา น่ารักดีอะแต่ว่าเหมือนเป็นแบบคอนเสิร์ต introvert <laughs> คอนเสิร์ตแบบเหมือนแบบ เค้กกับเมืองเขามีความเป็นแบบ เออ น่ารักอะคือเตชอบความตลกแบบนี้เหมือนแบบเขาเป็น เขาเป็นคนพูดน้อยที่อยู่มาสักพักจนเขา จนเขากล้าจะพูดในเหมือนถึงว่ายังไงเดีย จนเขาพูด เก่งขึ้นในที่สาธารณะแต่คิดว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเขาคงแบบถ้าอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาต้องแบบไม่กล้าพูดแน่เลยแต่ว่าเขาดูอยู่มาสักพักจนเขากล้าที่จะ เหมือนเป็น feel แบบ intro ปีกล้าอะใช้คำนี้แล้วกัน ใช่ที่เก่งขึ้นแล้วก็เตจะชอบแบบเนี้ยเพราะว่ามันจะมีความแบบน่ารักบางอย่างอะ แล้วแฟนๆของ น้องซีเอสเบคอนก็มีความแบบ ทุกคนก็เรียบส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่ดู energy เรียบร้อยอะแล้วดูแบบดูเลยเป็นคอนเสิร์ตที่แบบน่ารักเรียบร้อยมากเลย นอกจากคำขอบคุณลองเล่นแผ่นเสียงใหม่หน่อย เออเออเดี๋ยวเล่นนะให้นะโอมนิธิแต่ว่าเดี๋ยวจะลงคลิปให้ที่ไปร้องเพลงเก่าให้ด้วยยังหาไม่เจอเลยครับ เออเดี๋ยวลงใน story ให้ ลง story หน่อยดีกว่า จงเมือง ดูคอนจูสนุกไหมดูคอนสนุกดีครับ ดึกมากพอเดี๋ยวไปแล้วไงแบบเดียวไม่กวนเวลานาน อ่า มีเรื่องอะไรเร็วๆใครมีใคร มีใครอยากให้พูดเรื่องอะไรไหม มีใครอยากให้พูดอะไรไหม โอมนิธิเดี๋ยว เล่นแผ่นเสียงใหม่เพลงเพลงใหม่ยังไม่ได้ฟังเลย เล่นแผ่นเสียงคืออะไรอะ ถามตรงเลย ถามแบบไม่อายใครเลยอะ อ๋ออะที่เรื่องที่จะเล่าก็คือ เตเหมือนเตเคยเล่าไปแล้วป่าว่าเหมือนแบบ ช่วงอายุ34อะเหมือนมีสิ่งหนึ่งที่ คือเตเป็นคนกินเยอะมากทุกคนเตเป็นคนกินข้าวเยอะ ติดนิสัยเนี่ยมาจากตอนเด็กๆอะเป็นโรค โรคกลัวผอมคือเราเป็นเด็กที่ผอมมากแล้วก็แบบ เรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่มันเป็นแบบ มันน่าอายอะเหมือน มันผอมแล้วมัน เหมือนเรา perceive มาว่าการผอมของเราจะมีคนทักอู้ทำไมผอมจังเลยผอมอย่างนี้คือเหมือนสำหรับเรามันคือเรื่องที่แย่ แล้วเราก็จะไม่อยากผอมเรารู้สึกว่าการผอมคือแบบ คือเออเข้าเข้าใจอะก็เลยเข้าใจแล้วว่ามันยังไงดีอะเราจะ เราก็เลยจะรู้สึกว่าคำ <laughs> อ้วนอะคือคำชมสำหรับเราอะ เออเพราะว่าเราโตมากับการที่ผอมคือสิ่งแย่ไง แล้วทีนี้ใช่ไหมเราก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งอายุ34อะ คือเตจะน้ำหนักประมาณ6263มาตลอดแบบ ไม่ค่อยเกินเนี่ย target weight ของเตคือ65ใช่ไหมแต่เตก็ไม่เคยถึงเลยอะเตก็63 64 62อะไรเงี้ยเรื่อยๆประมาณเนี้ย จนกระทั่งเหมือนแบบ อายุสามเนี่ยปีเนี่ยปี68เนี่ยประมาณเดือนสามเดือนสี่เดือนสองเดือนสามเดือนสี่อะไรเงี้ยอยู่ดีเตเตก็แบบน้ำหนักเป็น67ขึ้นมา เหมือนแบบไม่ได้ชั่งนานแล้วก็อยู่ดีก็ก็ตกใจเฮ้ยทำไมเราหนัก67ได้วะคือตอนแรกก็ดีใจมากเลยอะแล้วสักพักอยู่ดีๆมันก็เป็น68อะ แล้วก็เคยเป็น68.5อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่แบบ กลายจากกลายว่าที่เคยอยากจะแบบ67 68พอมัน68จริงๆมันตกใจแล้วมันก็แบบ หรือไม่อยากวะ <laughs> มันงงตัวเองอะ แล้วก็มันก็เป็นน้ำหนักเนี้ยแล้วคือเราก็ยังกินแบบเดิมอะเราก็เลยเหมือนแบบ คือแต่กินเยอะไงกินข้าวเยอะเป็นคนกินข้าวเยอะกินหลายมื้อกินวันหนึ่งสามมื้อสี่มื้อหมายถึงว่าถึงจะสามมื้อแต่เป็นสามมื้อที่ เราชอบยัดอะไรลงไปมันบางทีอิ่มแล้วแต่ว่าติดนิสัยการยัดเพื่อให้น้ำหนักเยอะอะ ก็ได้ กระดกเชคคือกินข้าวเสร็จกระดกนู่นกระดกนี่ต่อให้มันแบบยัดยัดยัดห่าอะเป็น feel ยัดห่าให้มันแบบ ให้มัน ให้มันอ้วนอะ พอตอนเนี้ยเป็น68ขึ้นมาอยู่ดีก็แบบ กำลังจะเปิดกล้อง Scarlet Heart แล้วเราต้อง คือมันก็มีมันก็คือเป็นช่วงที่มีแขนตัวใหญ่ๆขึ้นมา แต่มันก็จะมีพุงไง แล้วก็เลยเฮ้ยหรือว่าเราต้องลดพุงวะแล้วก็เลยเหมือนแบบเต้ก็เลยเนี่ย3-4-5 วันมานี้ก็เลยกินน้อยลง กินน้อยลงแล้วเออแล้วก็พอกินน้อยลงปุ๊บอะวันนี้มาชั่งอะแต่ทำเพิ่งเพิ่งกินน้อยลงเนี่ยประมาณ3 วันสี่ตั้งแต่ตอนที่ไป สามสามสี่วันนี้เองอะวันนี้มาชั่งเหลือ65แล้ว เออก็ลงไปละประมาณ3 โลกว่าก็เร็วเหมือนกันนะ ก็เลยรู้สึกเออก็ยังแต่ว่าประเด็นคือ กล้ามเนื้อก็หายไปเหมือนกันเนี่ย วันนี้พี่ไปวัดอะกล้ามมวลกล้ามเนื้อก็ หายไปประมาณ โลโลครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเล็กลงไปอีกแล้ว แต่พุงก็หายไปแล้ว เอวอะไรเงี้ยหายไปแต่ว่าตัวก็เล็ก ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีทุกคนเพราะว่า ตอนเนี้ย จะพยายามฟิตเนสให้ตัวใหญ่ก็ยากเพราะว่าเตเจ็บ tennis elbow อะแล้วตอนเนี้ย มันจะเรื้อรังถ้าเราไม่หยุดใช้แขนนี่อันนี้นักกายภาพเป็นคนบอกนะเพราะเทนนิสเพราะชีวิตประจำวันเราอะหลีกเลี่ยงการใช้แขนเนี่ยยากมาก มีเรียกการใช้กล้ามเนื้อมัดเนี่ยให้โดนหรือที่โดน tennis elbow ยากมากแล้วพอเตทำที่แบบเหมือนเตปล่อยให้มันถึงจุดนี้ไปแล้วอะแล้วพอมันหายยากไปแล้วอะแล้วเรายังไปยิมบ่อยๆอย่างเงี้ย ถึงมันจะไม่ใช่ท่าที่โดนตรงๆแต่มันก็จะกระทบส่วนนี้อยู่ดีอะมันถึงว่ามันจะใช้ตรงเนี้ยช่วยช่วยอยู่อยู่เนืองๆอะ เพราะฉะนั้นอะก็เลยจะออกกำลังกายหนักๆที่เป็นยกเวทที่มันจะทำให้ตัวใหญ่ไม่ค่อยได้เพราะมันเล่นท่าอะไรก็เล่นได้เบาๆเพราะว่าถ้ายิ่งเรายกหนักอะมันก็จะใช้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยมาช่วยในการยกด้วยไงมันจะไม่ได้โฟกัสตรงนั้น100%ก็ก็ต้องยกให้เบาลงอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ก็เลยไม่รู้จะมาเวไหนดีทุกคน เครียดเหมือนกันนะเนี่ย ออกกำลังกายหนักก็ไม่ได้วิดพื้น มันไม่รู้อะ tennis elbow มันหายยากมากเลยอะคือเขาบอกว่าเผลอๆเป็นแบบบางทีหลายหลายเดือนไปถึงจนถึงปีเลยอะถ้าจะให้หายขาดจริงๆเลยอะถ้าเราเป็นแบบเยอะแล้วนะ เนี่ยแหละก็เลย ตอนนี้ก็เลยงงๆว่าหรือว่าจะมา way lean ไปเลยเป็น feel way ออฟจุมพลไปเลยน้ำหนักน้อยๆดีไหม อันนั้นอะสำหรับเตนะสำหรับอันสำหรับเตนั้นง่ายมาก สำหรับเตนั้นทำได้ง่ายเลยอะ แต่ว่าถ้าอยากตัวใหญ่มันก็เนี่ยเพราะตอนนี้เต้นกลับมาตัวเล็กอีกแล้วทำไงดีครับทุกคน พิมพ์ยั่วยั่วนางแมว ยั่วมาก <laughs> กลับไปดูคลิปเต้นสมกึกสมกักเหมือนดักดูนั่งดูเต็กอนุบาลได้ไงโรงเรียน <laughs> ทำไมอะเต้นเก่งจะตาย อยากเจอหนูไม่ได้เจอเต้เต้3 เดือนแล้ว มัมใกล้ขิดแล้วเหรอครับมัมมาเจอหนูสิครับ เฮ้ยแต่ชอบเพลงหนึ่งของ Serious Bacon เพลงที่เขาไม่ได้ปล่อยอะ เธอเธออะไรอะเราเราอะไรสักอย่างเธอเธอเพราะดีอะเดี๋ยวเต้ลงในสตอรี่ให้ดู เออ คุยกับเจเจญี่ปุ่นใช่วันนี้ยายซังเป็นไงบ้างเต้นั่งรียายซังดูยาย นั่งอัปเดตผลงานลูกลูกน่ารักมากเลยเก่งโกอินเตอร์ตั้งแต่อายุ3 ขวบ กว่าป๊าป๊าจะได้ไปนาโกย่าก็20ปลายๆละ อืมอภิชาตบุตรจริงๆมือประกบเป็นหัวใจจริงไหมไม่เชื่อหรอกนี่ไงมือถือตกเลยเห็นไหม แต่ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าทำมาจาก กลอยากาสวิกตัสที่มีทนแรงกระแทกได้สูงมาก ตกแค่นี้ไม่แตกหรอก ขอเนื้ออาหารแนะนำเที่ยงวันพรุ่งนี้หน่อย กินอะไรดีอะ กินอะไรดี เที่ยงกินอะไรดี แต่กินคลีนอะแต่กินคลีนอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อนนะพี่หมวยเล็กแล้วเต้มาแนะนำ อ๋อเรื่องที่ซุงซิงออนเมื่อวานก็คือ ที่จริงอะ วันที่เตไปกินข้าวกับซิงกับจู้ใช่ไหม เรานัดกันไป วิ่งตอนเช้า อืมวันนี้ ก็คือวิ่ง6 โมงอะแหละตอนวันนี้ใช่ไหม คือนัดกันไปวิ่งก็นัดกันก็โอเคตกลงกันเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆตอนที่เตะก่อนจะไปดูคอนอะ ซุงซิงก็ทักมาบอกว่าฝนตกอะ เดี๋ยวแบบ ดูทรงน่าจะตกแล้วเดี๋ยว เอองั้นไม่ไปอะไร feel feel เนี้ยเป็น feel มาว่าเออฝนตก ตอนแรกเต้ก็งงว่าทำไมฝนตกตั้งแต่เย็นๆแล้วจะไม่ไปพรุ่งนี้วะ งง แต่เหมือน feel เหมือนไม่รู้ใครบอกมันอาจจะแบบพื้นลื่นหรือไม่เหมาะกับการวิ่งหรืออะไรเงี้ยแต่ก็เออเออเหรองั้นก็เลยเอองั้นก็ไม่ได้ไม่ไปก็ไม่เป็นไรเพราะตอนแรกอะที่เต้คุยกับซิง ซิงไว้คือกิจกรรมแน่นมากคือโหวิ่งเสร็จจะไปทำโน่นอีกประมาณสี่ห้าอย่างอะไปตีเล่นกีฬาต่อไปตีเทนนงเทนนิสต่อใช่ไหม เสร็จปุ๊บก็วิ่งเสร็จตีเทนนิส แช่ไอซ์บาธ ใช่บาสด้วยกันแล้วก็ ไปชงชาเขียวกินกันทำนี่คือ plan ทั้งวันเลยแล้วแบบเหมือนจะทำทุกอย่างให้เสร็จภายในเที่ยงแล้วเตก็ค่อยไปทำงานต่อตอนบ่ายอะไรเงี้ยจะเป็นเช้าที่ perfect มากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่สุดท้ายพอ อะเหมือนซิงบอกมาตอนประมาณห้าสี่ห้าโมง เอ้ยห้าหกเจ็ดเอ้ยหกทุ่มหนึ่งว่าเอ้ยฝนตกเลยยังไง เต้ก็เลยเหมือนคิดไปแล้วว่าเออคงไม่ได้ไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยวันที่ดูซีเรียสก็เลยดึกๆไปเลยเป็นวันแบบอะก็ปล่อยปล่อยจอยก็นู่นนี่นี่นั่นดึกๆแล้วพอกลับมาถึงบ้านอะเกือบสู่เที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ยเราก็ไม่วิ่งคือถ้าเราจะวิ่งก็วิ่งไม่ไหวแล้วไง แล้วอยู่ดีซิงก็บอกว่าฝนหาย ฝนไม่ตกแล้วจะไปอยู่ไหมก็เลยบอกเหมือนพอใจไม่ไปแล้วอะ <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้ไปกันแล้วทั้งเต้ทั้งจูทั้งสิงก็เลยอดไปเลยแต่ว่า เราค่อยนัดใหม่ ซิงซิงอย่างออนนะครับ อ้าวมี high season เหรออะอะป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 ะเดี๋ยวไปดู high season กันนะ จะได้ถ่ายสกาเลตกี่โมงใกล้แล้วครับ เดี๋ยวต้อง งั้นเต้จะมาเวลีนลีนแล้วกันเวกล้ามใหญ่ไม่ไหวแล้วเพราะว่าแขน มันจะไม่หายเอาดิอันนี้พูดจริงคือแต่อะตอนแรกเต้นึกว่าทำแล้วไม่เจ็บแล้วมันจะไม่เป็นไรแต่เขาบอกว่าถึงทำแล้วไม่เจ็บแบบมันสะสมมันแบบมันโดนอยู่ดี ใช่ เต้ก็เลยแบบไม่กล้าที่จะเล่นเยอะๆแล้วอะ ชื่อเพลงเธอเธอเธอใช่ครับเธอเธอเธอแต่ชอบเธอเธอ ทอทอทอ อ้าวเธอเธอมีจริงเหรอก็เขาบอกมันไม่ได้อยู่ใน Spotify ใช่ไหม เธอเธอเธอ ใช่ หล่อชอบหุ่นตอนลีนมากๆเลยร่างเพรียวจริงเหรอครับ คุมอิงไม่ได้เหมือนจอม <laughs> คุมอิงเหมือนรูปจอมยุทธในนั้นมากเดี๋ยวเดี๋ยวเตจะตัดให้อิงดูอิงเหมือนจอมยุทธใน GMMTV Live House เลย เนี่ยตอนนี้เต้ก็เลยอ๋อเต้ก็เลย plan จะทำอย่างหนึ่งพอเราเจ็บแขนที่เต้บอกใช่ไหมเต้ก็จะตีแบดไม่ได้เล่นพิกเกิลบอลเล่นเทนนิสเล่นอะไรไม่ได้สักอย่างใช่ไหมเต้เลย plan จะทำซึ่งตอนเนี้ยเริ่ม plan นี้ไปสักพักหนึ่งแล้วครับก็คืออะไรรู้ไหม การ เปลี่ยนมาใช้มือข้างที่ไม่ถนัด เป็นข้างมือ main เพราะเต้คิดว่าการทำอย่างเงี้ยข้อดีของเราคือเราจะได้ฝึกระบบประสาทด้วย get ปะ คือถ้าเราได้ฝึกระบบประสาทมันทำให้เราแบบ